วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องของเส้นทางการเป็นคนที่มีเงินแบบเหลือกินเหลือใช้กันหน่อยดีกว่าครับผมเชื่อว่าในชีวิตของเราเนี่ยนะหรือของคุณผู้ชมก็ตามแต่เนี่ยนะครับน้อยมากนะที่จะมาคุยกันเรื่องของการหาเงินแล้วก็เส้นทางของการเป็นคนรวยเพราะว่าหลายคนนะมักจะถูกงานประจำมากลืนกินแล้วก็รู้สึกว่าแค่ฉันทำงานประจำของฉันอย่างเดียวนะฉันก็เหนื่อยแย่แล้วแล้วฉันยังต้องมาหาเงินในช่วงกลางคืนอีกมันไม่ไหวฉันไม่มีเวลาคุณมักจะเจอคนประเภทนี้แน่นอนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเคยไปดูเรื่องของกฎของแรงดึงดูดว่ามีคนที่เคยได้กล่าวเอาไว้นะว่าคนรอบๆตัวเราเนี่ยประมาณ5คนเนี่ยถ้าเขาเป็นคนลักษณะแบบไหนคุณเองก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่ามันคือค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดคนรอบๆตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่หาเงินเก่งนะครับผมแล้วสัก5คนเนี่ยนะเรามาเฉลี่ยรวมกันกับตัวคุณเนี่ยเขาก็จะทำให้คุณนะเป็นคนที่หาเงินเก่งตามซึ่งวันนี้ผมชวนคุณคุยแล้วเราเหมือนเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเพราะฉะนั้นผมจะเป็นค่าเฉลี่ยหนึ่งให้กับคุณแล้วกันสำหรับคนที่กำลังอยากจะหาเงินบนโลกออนไลน์นะทีเนี้ยผมจะพูดถึงเส้นทางของการแบบมีรายได้มีเงินแบบเหลือกินเหลือใช้อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงขั้นรวยนะเพราะว่าผมเองก็ยังรู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้รวยเหมือนกันเพียงแค่ว่าผมสามารถแตะเป้าหมายแรกของผมได้ก็คือการแบบมีรถสปอร์ตมีบ้านมีเงินเก็บอะไรเงี้ยมันเป็นเพียงแค่เป้าหมายแรกของผมเพราะฉะนั้นผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นภาพที่ผมเดินมาถึงในจุดหนึ่งแล้วมันมีรถสปอร์ตเปิดประทุนเงี้ยมันเป็น trophy มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมดูรวยว่ะแต่จริงๆแล้วผมยังไม่แตะคำว่ารวยเป็นแบบเศรษฐีนะคุณผู้ชมแต่เพียงแค่ว่าเราจะมาแชร์กันว่าในสิ่งที่ผมได้ตกตะกอนตั้งแต่อายุเด็กๆจนถึงขั้น33 ปีเนี่ยอะไรที่มันเป็นเคล็ดลับที่สุดสำหรับการหาเงินซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่เรื่องของความขยันนะไอ้ความขยันเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกว่าจะการันตีว่าคุณจะรวยจากการขยันนะเพราะถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นอ่ะมันการันตีจริงป่านนี้หลายคนที่ขยันขยันนะเขารวยแล้วทุกคนแล้วแต่ไม่ใช่ว่าความขยันไม่ดีนะความขยันดีแต่ว่าคุณต้องขยันให้ถูกที่แล้วก็ขยันให้ถูกเรื่องด้วยเพราะฉะนั้นเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องของเคล็ดลับการจัดลำดับว่าในชีวิตคุณเนี่ยคุณควรจะทำอะไรก่อนแล้วก็ทำอะไรที่หลังมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเมื่อเอามาเปรียบเทียบกับเรื่องของความขยันนะเพราะว่าความขยันที่หลายคนกำลังเข้าใจผิดว่าฉันจะต้องขยันเว้ยคนแก่ในสมัยก่อนหรือว่าคนแบบสมัยก่อนเขาชอบสอนบอกว่าต้องขยันนะไม่ขยันจนนะไม่ขยันไม่มีกินนะซึ่งมันถูกในระดับหนึ่งถ้าความขยันเนี่ยผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันไม่อดตายแน่นอนผมเชื่อแต่มันอาจจะไม่ถึงขั้นรวยเพราะถ้าเกิดว่าแค่ขยันอย่างเดียวแล้วก็รวยเนี่ยนะคนที่รวยคนแรกๆของบ้านผมก็คือต้องเป็นคุณแม่ผมแน่นอนเพราะคุณแม่ผมเนี่ยเมื่อก่อนนะครับท่านเนี่ยเป็นคนที่ขยันมากๆปัจจุบันนี้ก็ขยันนะไม่ใช่ว่าตอนนี้ไม่ขยันแล้วไม่ใช่นะแต่เมื่อก่อนเนี่ยท่านเป็นขยันมากๆท่านเป็นคนหนึ่งที่รับจ้างอยู่ในร้านโชห่วยเล็กๆในหมู่บ้านผมนี่แหละครับก็ด้วยความที่วุฒิการศึกษาก็ไม่ได้สูงมากแล้วงานก็ค่อนข้างหายากอะเนาะก็ไปทำงานที่โชห่วยที่หนึ่งเจ้าของโชห่วยเนี่ยเขาก็ มอบหมายหน้าที่ให้คุณแม่ผมก็คือการเป็นคนที่ทำความสะอาด shelf ปัดฝุ่นสินค้าในร้านจัดเรียงสินค้านะแล้วก็เช็คสต็อกสินค้าติดต่อประสานงานลูกค้านั่งขายของหน้าร้านคือจะเป็น loop เนี่ยทุกวันแม่ผมจะมาที่ร้านค้าเนี่ยเช้ามากนะครับผมแล้วก็พอตกตอนเย็นนะครับแม่ก็จะเป็นคนกลับแบบคนท้ายๆเลยมืดแล้วอ่ะถึงจะได้กลับอ่ะเพราะฉะนั้นชีวิตส่วนตัวของแม่เลยคือแบบจะไม่ค่อยมีและที่สำคัญก็คืออะไรรู้ไหมเขาไม่ได้เป็นเงินเดือนนะวันนี้มาทำก็คือได้เงินวันไหนที่ไม่ได้มาทำก็ไม่ได้เงินนะครับแล้วก็เงินไม่ได้เยอะมากแค่250ต่อวันซึ่งแม่ผมทำแบบนี้อยู่หลายปีด้วยความเชื่อที่ว่าเฮ้ยเราขยันเราซื่อสัตย์ตั้งใจเราอัธยาศัยดีเรามีไมตรีจิตที่ดีเดี๋ยวเจ้าของร้านก็เห็นคุณค่าเองแหละนะครับเดี๋ยวเขาก็เพิ่มเงินให้ก็แบบนี้มาหลายปีนะครับไม่เห็นจะเพิ่มเงินให้สักทีเพราะฉะนั้นชีวิตที่ผ่านมาของคุณแม่ผมที่เป็นคนขยันแบบไม่ได้ดูตาม้าตาเรือว่าสิ่งที่แม่กำลังขยันอยู่เนี่ยมันไม่ได้สร้างเงินให้กับคุณแม่เลยเนี่ยนะครับแม่ผมก็เลยมีชีวิตที่แบบอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ลำบากมากเพราะว่าแม่ผมมีวินัยทางการเงินก็คือเขาใช้เงินด้วยความระมัดระวังแต่เขาไม่สามารถใช้เงินซื้อในสิ่งที่เขาอยากได้ได้เลยนะครับแม่ผมไม่เคยกินทุเรียนเลยนะคุณเชื่อไหมในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าเขากลัวว่าซื้อทุเรียนไปเนี่ยแพ็คนึงเนี่ยมันหลายร้อยบาทเขาต้องทำงานหลายวันกว่าที่จะแบบจะได้สิ่งนี้เพราะฉะนั้นเขาเลยไม่เคยซื้อแบบนั้นกินเลยนะครับแล้วก็จะมีชีวิตที่ลำบากมาตลอดนะครับนั่นคือผลของการเป็นคนที่แบบขยันแต่ไม่ได้ดูว่าสิ่งที่ขยันอยู่เนี่ยมันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราลงมือทำไปไหมนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกว่ามันดียังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยคุณแม่เนี่ยไม่ได้ไปทำงานตรงนั้นแล้วเขามาเป็นเหมือนผู้จัดการส่วนตัวของผมเพราะว่าผมเป็นคนที่ทำงานออนไลน์ไปด้วยและที่สำคัญก็คือผมอ่ะจะมีงานอยู่หลากหลายหน้าแต่แม่จะเป็นคนประสานงานทุกอย่างตั้งแต่การติดต่อกับลูกค้าติดต่อ packing ติดต่อขนส่งคิดเงินนะครับแล้วก็สามารถจัดการบัญชีต่างๆในร้านได้แต่ละวันมีการซื้อขายเท่าไหร่เนี่ยจะต้องผ่านมือคุณแม่ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าแม่ผมไม่มีคุณค่านะตอนนี้แม่เขากลับมาอยู่กับผมปั๊บแต่คุณค่าเนี่ยมากกว่าเดิมและผมก็บอกแม่แล้วว่าในขณะที่แม่มาอยู่กับผมเนี่ยนะผมให้แม่เลือกเลยว่าหนึ่งคือแม่มาอยู่แบบเฉยๆก็ได้นะผมเลี้ยงได้เหมือนกันไม่มีปัญหากับแบบที่2คือแม่มาอยู่กับผมแล้วแม่ก็มีงานทำแต่ผมจะให้แม่เป็นเงินเดือนใน part ปกติแม่คือแม่ใน part การทำงานแม่เป็นพนักงานผมนะแม่เอาไหมปรากฏแม่บอกว่าแม่อยากจะทำงานปัจจุบันนี้แม่ก็เลยแบบทำงานและก็รับเงินตามความสามารถวันนี้แม่ปกติ standard เลยนะครับผมแบบไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยแล้วแบบยอดขายปกติเนี่ยไม่มีอะไรมากแม่ก็ยังมีเงินเดือนอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่แม่ทำยอดได้เยอะประสานงานลูกค้าได้เยอะนะครับจะมีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มซึ่งแม่ผมเลือกในแบบหลังก็คือแบบปกติแล้วแม่ก็มีเงินเดือน standard ใช่ไหมแต่ว่าเขาก็ใช้ความสามารถของเขาที่เพิ่มขึ้นนะครับผมหาลูกค้าทำโน่นนี่นั่นมาจนกระทั่งยอดขายที่ร้านมันเยอะขึ้นผมก็ให้ค่าคอมมิชชั่นแม่เยอะขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่กำลังจะบอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยนะครับผมการที่เราจะเป็นคนที่มีเงินแบบเหลือกินเหลือใช้ได้นะครับสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะมันจะต้องเป็นรายได้ที่ มากเท่ากับความสามารถของคุณนะสมมุติว่าวันนี้คุณมีความสามารถอยู่แค่นี้นะครับผมรายได้ของคุณเนี่ยมันอยู่แค่นี้ไม่เป็นไรแต่เมื่อไหร่ที่คุณพัฒนาความสามารถของคุณมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยนะครับผมรายได้มันต้องมาจุดนี้ตามด้วยไม่ใช่ว่าวันนี้คุณทำงานประจำแล้วคุณโอเคคุณทำงานประมาณนี้นะครับรายได้คุณก็อยู่ประมาณนี้แล้วพอหลายๆปีคุณมีประสบการณ์ขึ้นไปปั๊บปึ๊บความสามารถคุณประมาณนี้แต่ว่ารายได้คุณยังอยู่แค่นี้อยู่เลยซึ่งมันไม่ make sense นะครับมันไม่สามารถไปตรงจุดคำว่าเหลือกินเหลือใช้ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกให้ดีว่าณปัจจุบันนี้คุณจะทำอะไรเป็นลำดับแรกไม่ใช่ว่างานประจำไม่ดีนะเหมือนที่พูดค้างไว้เมื่อสักครู่นะครับงานประจำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับคุณก็ต้องยึดเกาะมันไว้ด้วยในยุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้แต่ในขณะที่คุณทำงานประจำไปด้วยนะครับคุณก็ต้องค่อยๆสร้างช่องทางช่องทางหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้ช่องทางนี้นะครับผมมันเป็นเมล็ดพันธุ์ของคุณที่คุณปลูกแล้วรอที่วันที่มันโตแล้วคุณก็เก็บเกี่ยวผลผลิตของมันค่อยๆรอให้มันโตขึ้นมาคุณก็ค่อยๆสร้างไปด้วยใช้เวลาจากที่เหลือจากงานประจำเนี่ยเอามาสร้างมันขึ้นมาใหม่ให้เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนี่คือสิ่งที่หลายคนทำกันนะครับแล้วเป็นสิ่งที่มหาเศรษฐีระดับโลกเขาทำกันนะคุณลองไปย้อนดูประวัติหลายๆคนได้นะครับส่วนใหญ่มหาเศรษฐีระดับโลกเนี่ยเขาจะเป็นพนักงานประจำก่อนแล้วเขาก็สร้างธุรกิจเสริมขึ้นมาจนกระทั่งธุรกิจเสริมของเขาเนี่ยมันเติบโตที่มากพอจนเขารู้สึกว่าโอเคทิศทางของธุรกิจเนี่ยมันยังไปต่อได้นะแต่เพียงแค่ว่ามันติดอยู่ที่งานประจำของเราเนี่ยมันเอาเวลาชีวิตเราไปเยอะเกินนะแต่ถ้าเราไม่ได้ทำงานประจำปั๊บเรามาต่อธุรกิจของเราเนี่ยครับแล้วมันจะมีโอกาสเติบโตได้มากขึ้นเขาถึงได้ลาออกจากงานประจำแล้วก็มาลุยธุรกิจนะครับมันถึงไปต่อได้คือในขณะที่คุณทำงานประจำอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเบื่อแล้วว่ะฉันเบื่องานประจำว่ะฉันลาออกจากงานประจำเลยแล้วก็มีเงินก้อนหนึ่งแล้วเพิ่งจะมาเริ่มต้นสร้างธุรกิจไปแบบนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับ 80-90% คือเจ๊งไปไม่รอดเพราะฉะนั้นงานประจำไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ว่าเป็น safe zone ในขณะที่คุณเริ่มต้นกำลังปลูกธุรกิจของคุณขึ้นมาเนี่ยนะหรือว่ากำลังหารายได้เสริมขึ้นมาเนี่ยคือมันจะค่อยๆปลูกขึ้นมานะครับผมโดยที่คุณรู้สึกว่าสบายใจไม่เครียดมากมายนักนะครับนี่คือข้อดีของงานประจำนะครับผมทีนี้พอหลังจากที่คุณรู้โมเดลแล้วว่าคุณจะต้องหางานที่มันมีรายได้ตามความสามารถของคุณแล้วนะครับผมคุณก็มาลำดับเพิ่มเติมว่าโอเคแล้วฉันจะเริ่มต้นทำอะไรก่อนดีในขณะที่วันนี้คุณเป็นพนักงานประจำใช่ไหมคุณจะต้องเริ่มต้นนะครับในการทำสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณชอบรองลงมาจากสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมชอบมากๆกับการเป็นนักดนตรีนะผมชอบอยู่กับวงดนตรีรถแห่อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าที่บ้านเมื่อก่อนทำเกี่ยวกับสิ่งนี้นะครับก็ไปเล่นดนตรีนะครับก็ฝันว่าอยากจะเป็นศิลปินใช่ไหมแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยครับผมมันเป็นไปได้ยากมากการเป็นศิลปินแล้วรวยเนี่ยมันก็รวยแน่นอนถ้าเป็นได้รวยแน่นอนแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างน้อยใช่ไหมผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นไม่เป็นไรงั้นลำดับนี้เอาใหม่เอาไว้ก่อนนะครับเรามาสร้างตัวตนในการทำธุรกิจก่อนนะครับก็ผมก็เปิดธุรกิจนะครับตอนนี้ผมเปิดธุรกิจในชื่อของทรัพย์มงคลพาณิชย์นะครับจัดจำหน่ายอุปกรณ์เดินป่ามีดเชฟนะครับอุปกรณ์ตั้งแคมป์มีด EDC มีดพกอะไรต่างๆคือวัตถุมงคลนะมีครบทุกกระบวนการในนั้นผมรับผลิตสื่อนะครับเป็นเบื้องหลังของการทำออนไลน์นะในหลายช่องใหญ่นะครับแล้วผมก็ยังคงทำเกี่ยวกับพวกนายหน้าพวก affiliate อะไรต่างๆคือผมก็มาทำตรงนี้ก่อนพอเรามีเงินแล้วปั๊บเนี่ยนะครับผมเราค่อยหันกลับไปทำในสิ่งที่เราชอบก็ยังไม่สายนะนี่คือ step ในการที่ผมวางไว้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณกำลังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยฉันจะทำอะไรดีวะให้คุณลองเลือกก่อนว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำต่อจากนี้ไปเนี่ยถ้ามันเป็นอาชีพ เสริม หรือจะเป็นอาชีพหลักที่คุณมองแล้วว่าฉันลุยมันแล้วปั๊บเนี่ยฉันได้เงินมากกว่าที่เป็นอยู่ และเงินที่ฉันได้เนี่ยได้ตามความสามารถนะไม่ใช่ได้ตามเวลา ไม่ใช่ได้ตามที่ฉันแบบเป็นพนักงานประจำแล้วมีเพดานอยู่แค่นี้นะครับแต่มันต้องได้จากความสามารถนะครับคุณลุยไปเลยครับงานนั่นแหละจะช่วยให้คุณสามารถไปแตะคำว่าเหลือกินเหลือใช้ได้ และพอคุณเหลือกินเหลือใช้ปั๊บคุณมีเงินที่มากพอนะครับคุณจะหันกลับไปทำในสิ่งที่คุณชอบได้ คุณอยากไปเป็นศิลปินอะไรของคุณอ่ะคุณก็เป็นไปเลย เพราะตอนนี้คุณมีเงินมากพอแล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะเป็นศิลปินในรูปแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ว่าฉันจะต้องกลับมาเครียดว่าฉันจะมีเงินไหมวะฉันจะมีเงินมากพอสำหรับการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไหมคุณไม่ต้องเพราะคุณมีเงินอยู่แล้ว คุณลุยสิ่งที่คุณชอบได้เลยนะครับมันไม่สายเกินไปก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเส้นทางของการอยากจะเป็นคนที่มีเงินแบบเหลือกินเหลือใช้แบบไม่ต้องเครียดนั่นเองนะครับผม